สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ตัวเทพใน challenge เก็บเวลากัน นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูนะครับ challenge เก็บเวลาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือสำรวจโลก challenge สุดขีด จะแบ่งเป็น 2 รอบนะครับ มีรอบ 1 แล้วก็รอบ 2 เงื่อนไขอ่ะผมจำไม่ได้ว่ะ แต่คร่าวๆนะ น่าจะเป็นการที่เราจบ episode โหมดปกติ น่าจะเป็น 14 นะครับ น่าจะใช่นะ ส่วน challenge รอบ 2 เนี่ย น่าจะต้องจบโหมด 14 มืด ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราไล่ทำบางอันก็ง่าย บางอันก็ยากนะครับ อันที่มันยากเนี่ยจะเป็นเคลียร์ภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย อย่างเช่น โหมดความมืด 2-14 เคลียร์ภายใน 35 วินาทีอ่ะ บางคนอาจจะไม่รู้วิธีการเล่นนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเทพในการเก็บเวลาอันนี้ อย่างเช่นอันอื่นบ้าง เนี่ย 4-16 มืดนะครับ เคลียร์ภายใน 40 วินาที อ่ะ ไปลองดูกัน 4-16 มืดนะครับ ถ้าใครที่จัดทีมไม่เป็นเนี่ย ทีมถามว่าจัดได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นทีมทั่วไป ทีมเฉพาะพวกนี้มันผ่านได้หมด แต่จะทันเวลาหรือเปล่า เราไม่รู้เลย อ่ะ ไปดูกันเท่าไหร่นะ 4-16 มืดใช่ไหมครับ นี่หลายคนถามมา เคลียร์ภายใน 40 วินาทีนะครับ มา เดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่างระหว่างการกดแบบปกติ แล้วก็การกดแบบเน้นๆลองดูทีมพวกนี้นะครับ ที่ลงด่านเทพๆเนี่ย จะทัน 40 วินาทีเปล่า อันดับแรก ถ้าจะเล่นแบบธรรมดานะครับ มันทัน แต่คุณต้องกดมือเท่านั้น กดมือกดทีละตัวเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่แบบ easy easy กดทีละตัว ถ้าใครที่กดทุกตัว ยังไงก็ไม่ทัน โอกาสทันน้อยมาก เห็นไหม มันจบได้ไว จบง่าย แต่จะทันหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวลองดูปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแรกนะครับ ยังไม่ถึงตัวที่เราจะมาโชว์ให้ดู ว่าจะทัน 40 วิหรือเปล่า ผมเดาว่าไม่น่าทันนะ ขนาดอันเนี้ยเรากดไวมาก ใช้เวลาไปทั้งหมดนี่นะครับ มุมซ้ายบน ซ้ายบน เห็นไหม 41.13 วินาที ซึ่ง challenge เขากำหนดอยู่ที่40 วินาทีนะครับ ถ้าใครที่กดอย่างเงี้ยโอกาสผ่านโคตรยาก ต้องให้ผ่านภายใน wave เดียวใช่ไหมครับไหนนะ4-16 ภายใน 40 วินาที ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำคุกกี้1ตัวที่ทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้น ไปดูกันครับ นี่ อันดับแรกเดี๋ยวเคลียร์ทีมออก ตัวนั้นก็คือมาร์ทแลนด์ บางคนส่วนใหญ่เนี่ยปั้นอยู่แล้วนะครับถูกไหมมันเป็นตัวที่ติด meta อยู่เรื่อยๆ ในทีมตีไว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดไปพลังต่อสู้ทำไมต้องเป็นมาร์ทแลนด์เพราะตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันในการเปิดโหมดผมใช้คำว่าเปิดโหมดเลย เปิดโหมดของมันคือ skill มันนั่นแหละ จะทำให้การออก skill ได้ตลอดเวลา และจังหวะเดินมันจะเร็วมากนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราใส่แค่2ตัวพอ เมื่อกี้ใส่ไป4ตัว5ตัวเต็มเลยใช่ไหมทำให้มันไม่ทัน แต่ครั้งนี้2ตัวทุกคนดูว่ามันทันหรือเปล่านะครับ เป็น step ง่ายๆ ที่หลายคนเนี่ยไม่รู้จริงๆ และก็ไม่ผ่าน ผมจะแนะนำให้กดมาแลนไปเลย มันจะปาดครั้งเดียวและ skill มันจะยังคงอยู่นะครับ แล้วมันก็ปาดต่อไปไง ไหลต่อไม่มีจังหวะชะงักนะครับ รอบไหนชะงักเรากดป้าปุ๊บ ทีนี้แหละมันก็จะเดินตลอดเวลา มันอาจจะมีติดบ้าง ถ้าใครที่แบบไม่ทันจริงๆนะครับ ใส่ cool time ผมว่ายังไงก็ผ่านได้ เพราะ episode พวกนี้ไม่ยาก แค่ทำยังไงก็ได้ให้ทันเวลาก็พอนะครับเดี๋ยวดู กดป้าไป เป็นไง เคลียร์ภายในน่าจะ 39 วินะครับ ไม่ก็อาจจะใกล้เคียงมาก เนี่ย อันนี้เกินมานิดหนึ่ง เกินมานิดหนึ่งนะครับ 40.57 มันให้เคลียร์ภายใน 40 วินาทีใช่ไหม เดี๋ยวเอาใหม่รอบนี้จะตั้งใจกดจริงจังแล้วนะครับ อันนี้ใส่แค่2ตัวยังทันเลย ต่อมาเราจะลองเป็นใส่ให้ครบทีมนะครับ โดยตัวที่ลองจากมาร์แลนด์แล้วผมมองว่าคุ้มอ่ะจะเป็นพวกลูกสนหรือว่าเป็นแก๊งตีไวนะครับ แต่ปัญหาคือบางตัวมันเก่งแต่เก่งแค่โหมดเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ สมบัติรู้แล้วทำไมไม่ทันเมื่อกี้ สมบัติเราลืมเปลี่ยนให้มันไวกว่านี้ใส่นี้ไป แล้วก็ใส่เป็นผ้าคลุมไปด้วย เมื่อกี้สำหรับนาฬิกานะครับ รอบนี้จะเป็นสมบัติที่ advance ขึ้นมาอีก1ระดับเลย มา เมื่อกี้ได้ 41 วิใช่ไหมเดี๋ยวดูรอบนี้ ตกประมาณน่าจะมี 30 ปลายๆ เพราะว่าคุกกี้ครบทีมแล้ว แล้วมีสมบัติตีไวนะครับ ปุ๊บ มาแลนปาด เนี่ยแหละไวกว่าเดิมเยอะ ปุ๊บ แล้วก็กดแกะกดอะไรคอยช่วยมา อันนั้นก็ได้นะครับ คอยช่วยโจมตีมันจะได้แบบทันเวลา ปุ๊บ เนี่ย จังหวะที่มันชะงักเรากดมัดแลนได้เลย ปุ๊บ รอบนี้เราไวกว่าเดิมมาก หลายด่านยากนะครับ หลายๆด่านเนี่ยถ้าจะทำให้เสร็จนี่คือยากนี่ไงทันแล้วภายในกี่วินาทีเองเบ็ดเสร็จนะครับ 37.57 เร็วขึ้นมากและทุกคนได้ challenge นี้แน่นอนไปลองดู อ่ะเดี๋ยวลองอันที่มันยากมากขึ้นสำหรับบางด่านนะครับ อันนี้เราผ่านไปแล้วลองดูที่มัน advance กว่านี้อีกมันจะมีนี่ไง 13-10 ภายใน 65 วินาทีนะครับ 13-10 โหมดปกติ 13-10 ไหนวะ นี่เลยใครยังไม่ผ่านอย่าลืมไปเก็บกันลองดูภายในกี่วินาทีนะเราจำไม่ได้ 60 หรือเปล่า หรือยังไงช่างมัน อันดับแรกมาร์แลนด์มัน cool time ช้าเราเปิดป้าไปก่อนยังไงก็แตกนะครับรอบที่2เราเปิดมาร์แลนด์เห็นตัวคุกกี้เราเปิดมาร์แลนด์ปุ๊บตัวอื่นจะกดก็ได้หรือว่าจะไม่กดก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็กดช่วยในบางจังหวะได้แบบนี้เลยปึ้งเห็นไหมมันก็จะสลับกับมาร์แลนด์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมาร์แลนด์ก็มีปาดมี อะไรของมันว่าไปปึ๊บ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 เนี่ยจริงๆต้องกะจังหวะให้เป๊ะกว่านี้เนี่ยเห็นไหม ใช้แค่ไม่กี่วิ เท่าไหร่ 13-10 นะครับ ใช้ไป 33.32 วินาที 33ลองดูว่า 13-10 มันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ 13-10 มันกำหนดไว้ที่ 65 วินาทีนะครับเราใช้ไปแค่เท่าไหร่เอง 30 วิทุกคนยังไงก็ทัน 30 กว่าวินะครับลองดูอันนี้ 10-31 โหมดปกตินะครับภายใน 45 วินาทีโอ้โหเร็วแน่นอน 10-31 ภายใน กี่วิวะลืมอีกแล้วความจำสั้นนะครับช่วงนี้ เบลอๆ45 วินาที ด่านนี้สมัยก่อนยากมากไป สมัยก่อนนี่โคตรยาก มันจะมีตัวอื่นอย่างที่บอกไม่ค่อยคุ้มเท่ากับมาร์แลนด์ดังนั้นถ้าจะปั้นมาร์แลนด์ตัวเดียวเอาอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องทำ candy นะ ไม่จำเป็นต้องทำ candy ก็ได้ครับผ่านได้แน่นอน มาร์แลนด์เปิดโหมดปาต่อ อ๋อมันหมดอันนี้ซะก่อนนะครับ cool time skill ปุ๊บด่านนี้ถ้าใครไม่ทันก็ลองเป็นไอ้นี่ก็ได้ ไอ้พวกตัว damage เดี่ยวเนี่ยตูมเดียวก็แตกเห็นไหม45 วินาทีเราใช้ไปแค่25ได้มั้ง24โอ้โห เร็วกว่ากำหนดมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่แบบหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้แล้วก็มันจะมีไอ้พวกเคลียร์ด้วยคุกกี้หนึ่งชนิดเนี่ยอันนี้ถามว่ามาร์แลนด์ทำได้ไหมทำได้สบายนะครับทำได้สบาย สบายมาก เนี่ยลองดู 14-30 ไหมภายใน 80 วินาทีนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเราจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ เป็นเทคนิคนะครับ 14-30 80 วินาทีเราน่าจะไม่เกินผมว่าไม่น่าเกิน1 นาทีอ่ะ <laughs> ถ้ากดเป็นทีมปกตินะยังไงก็ไม่ทันทีม summon เนี่ยไม่ทันกินนะครับต้องแบบนี้ ปาดไปพอ cool time skill หมดแล้วก็ไปกดสลับป้ารอ cool time มันพร้อมใหม่แล้วก็กดใหม่นะครับ ปึ๊บป้าอีกอย่างคือเป็นตัวที่ดีมากในการเก็บเช่นเดียวกันมันฝ่าไปได้ยันจบอ่ะ มา ปึ๊บมันกำหนด85นะครับ โอ้โห ใช้ไปประมาณ20กว่าวินาทีอันเนี้ยทุกคนทำได้แน่นอน32วินาทีนะครับ85วินาทีเราใช้32เวลาเหลือๆยังไงก็ผ่านไปลองดูกันได้สำหรับ challenge นะครับไม่ใช่แค่รอบ2นะรอบแรกมันก็จะมีแบบให้เราเก็บด้วยแต่ว่าผมทำเสร็จไปแล้วไงอันนี้ก็เหลือไว้1 ID นะครับให้มันเอามาทำคลิปนี้ใครยังไม่ผ่านไปใช้มาร์แลนด์ผ่านได้แน่นอนกะจังหวะกดดีๆไปกับสมบัติภาคคมลาก่อนสวัสดีครับ